ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ ขอสวัสดีพี่เป็นช่างนะครับ เพราะว่า มี พี่ๆเป็นช่างถามมาว่าอยากให้ พาคำนวณ ในการพันแกน ETD 49/PC 40 ให้หน่อยว่าพันยังไงนะครับ ก็ ความจริงแล้วเวลาผมสร้างอะไร ผมก็จะไม่ค่อยที่จะปิดบังอะไรมากหรอกนะครับ เวลาผมสร้างตัวนี้มา มันก็จะต้องให้ทุกคนนั้น สร้างเป็นเองและซ่อมเป็นเองด้วยนะครับ มันถึงจะง่ายต่อเราด้วยเวลาเราขายไปแล้วนะครับ บางสินค้ามันก็ไม่มีประกันบางอันก็มีเนี่ยครับ ผมก็เลยจะให้วิธีการ คำนวณว่าเอาแกน ETD 49/PC 40 เนี่ยให้เป็นตัวอย่างในการคำนวณนะครับ ว่า หลักๆแล้ว มันมีอะไรบ้างที่เราต้องดูเวลาเราคำนวณนะครับ ครับเรามาดูกันก่อนนะ การที่เราจะคำนวณตอนแรกนะครับ เราต้อง รู้ก่อนว่า PWM เราเนี่ย ที่เราจะใช้เนี่ยมันกี่ K นะครับ ของผมเนี่ยมัน 35 kHz นะครับ แล้วก็ V in เนี่ย สมมติว่าผมจะคำนวณตอนนี้เป็นสัก 28 โวลต์สูงสุดก็แล้วกัน นะ เพราะว่าในระบบ 24 มันก็จะประมาณ 24 ถึง 26 27 28 ไม่เกิน 30 กันนะครับ เราก็เอาโวลต์กึ่งๆกลางๆ ก็ได้อยู่สักประมาณ 26 อ่ะ เดี๋ยวคำนวณ 26 ให้กันแล้วกัน V out ถ้าเราอยากได้ หม้อเดียว ตอนเรารู้ขดเข้าแล้วเนี่ย มันจะไม่ยากนะครับ หม้อเดียวออก 380 หรือว่าสีหม้อมาอนุกรมกัน สีหม้อ เอาสองหม้อง่ายๆนะครับ เนี่ยสองหม้อมาอนุกรมทางออกกันเนี่ย เราก็จะได้โวลต์เท่าไหร่ หรือกดออกเราต้องพันเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ Bmax ค่า Bmax นะครับ ค่า Bmax นี่ก็คือค่าความเข้มของแกนนั่นแหละครับ มันจะมีกำกับอยู่แล้ว แล้วก็ อันนี้พื้นที่หน้าตัดนะครับ นี่ปกติมันมาเป็นหน่วย cm2 นะครับ ผมก็แปลงมาให้แล้ว ก็คือคูณ 0.01 เนี่ยมันจะออกมาเป็น 2.11 ใช่ไหม จริงๆมัน 2.17 นะครับ ในคณิตศาสตร์มันต้องตัดขึ้นไปเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคำนวณ ตอนแรกเดี๋ยวผมจะ เอาค่าลงไปก่อนนะครับ ค่าของผมเนี่ยก็มีตรงนี้ ไอตัวนี้ 35K ใช่ไหม มันก็เป็น 35,000 เฮิรตซ์เราให้เป็นเฮิรตซ์ไปเลยนะครับ เราตัด K ออกนะครับ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เพราะว่าสูตรเนี่ย สูตรมันก็คือสูตรนี้นะครับ นี่ n รอบของขดทางเข้าเนี่ยเท่ากับ 0.5 คูณ V in คูณ 10 ยกกำลัง 8 แล้วก็ 4 นี่ก็คือ ปกติแล้วของคลื่นพวก PWM สี่เหลี่ยมมันต้องตายตัวด้วยเลข 4 นะครับ ส่วน F ก็คือ frequency คูณ B max คูณ พื้นที่หน้าตัดเนี่ยครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะบอกว่า 0.5 เนี่ยมันคือของอะไรนะครับ V in ผมเอา 26 นะ 26 เข้ามา V out ผมจะเอาออก เอาออก 380 เนาะ 380 หนึ่งหม้อนะครับ หนึ่งหม้อเราเข้า 24 เนี่ย boost ขึ้นมา เหมือนตัวนี้ boost ขึ้นมา มันออก 380 อย่างเงี้ยครับ หรือว่าออก 250 เงี้ยเราค่อยไปคำนวณทีหลังได้นะครับ รอบอันนี้เรายังไม่รู้ นะครับ รอบออกอะรอบเข้าเราก็ยังไม่รู้นะครับ รอบ ออก เราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน นะเราวันนี้มันจะพามาหา นะครับ ส่วน B Max ผมดูมาแล้ว ในตารางมันบอกว่า2,000นะครับ ค่ามัน 2,000 ทีนี้เราก็ได้ครบแล้วเห็นไหมครับ ผมก็รู้แล้วว่า frequency ที่ผมใช้ 35K V in ที่ผมต้องใช้ 26 โวลต์ V out ที่ผมต้องการออกก็คือให้ออก 380 รอบเข้าผมยังไม่รู้ รอบออกก็ยังไม่รู้นะครับ B max ผมรู้แล้ว พื้นที่หน้าตัดผมรู้แล้ว เรามาแทนค่ากันเลยทีนี้ครับ 0.5 นะ มันเป็นของวงจร Half Bridge Switching นะครับ เพราะว่าที่มี 0.5 ก็คือครึ่งหนึ่งของแรงดันที่เข้ามานั่นแหละ วงจร Half Bridge Switching มันจะใช้ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ผมทำ Push Pull มันเลยไม่ต้องใช้ เราก็ตัด 0.5 นี้ออกไปนะครับ ไม่ต้องใช้นะ เราก็เอามาก่อนเลยทีนี้เดี๋ยวผมซูมให้ แล้วก็เอา B in ตรงนี้มาวางเลย สูตรใหม่ที่เราจะ ทำมันก็จะเท่ากับ 10 ยกกำลัง 8 นี่ด้านบน ด้านบนของนี้ ด้านบนตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้ครับ มันเป็นเลขตายตัว 4 คูณ F คูณ B max คูณ AE เนี่ยครับ ทีนี้เรามาแทนค่าครับ ทีนี้แทนค่าลงไปเลย V in ผมบอกว่า 26 เนาะ คูณ 10 ยกกำลัง 8 เนี่ย มันก็หมายถึงว่า เลข 1 กับ 0 อีก 8 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 เนี่ยครับ นี่เป็นเท่าไหร่นี่ 1 2 3 4 5 6 7 ถูกแล้ว มันมีเท่านี้ แล้วทีนี้ข้างล่าง เลข 4 ตรงนี้ ตายตัว ความถี่เรา ตรงนี้ คูณ 35,000 แล้วก็มาคูณ B max เราได้มาเท่าไหร่ 2,000 นี่แล้วก็คูณ พื้นที่หน้าตัด ปกติมันจะมาเป็นหน่วย cm2 นะครับ ผมแปลงมาให้แล้ว ก็คูณ 0.01 เข้าไปมันก็จะได้ออกมาเป็น 2.11 อ่ะ กดเครื่องคิดเลขเลยครับ เวลากดนะครับ กดด้านบนบวกกันให้เรียบร้อย ด้านบนคูณกันให้เรียบร้อย ด้านล่างเรียบร้อย ค่อยมาหารนะครับ กด เดี๋ยวพามากดนี่ครับ ไม่ยากนะครับ ทุกหม้อก็ประมาณนี้แหละครับ ส่วนพวก dead time อะไรแล้วก็ไปทดสอบแล้วหาเอา นะ ผมจะเอา 26 เนาะ คูณ 26 คูณอันนี้ นะครับ เนี่ย 1แล้วก็0อีก8ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8นี่ได้เท่าไหร่ มันก็ได้เท่ากับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน เราไม่ต้องไปนับเป็นหน่วยก็ได้นะครับผมเขียนลงไปเลย มันจะได้6ประมาณ 2,600 ล้านนะครับ ค่ามันนะ นี่0 0 0 0 0 0มาแล้วนะครับ อันนี้ เราคูณกันมาแล้ว ทีนี้เรามาคูณข้างล่างครับ ทีนี้ ก็4คูณ ความถี่ของเรา 35K มันก็เท่ากับ 35,000 เฮิรตซ์ใช่ไหมล่ะ แล้วก็คูณ Bmax มัน 2,000 แล้วก็คูณค่าพื้นที่หน้าตัด 2.11 นะครับ ก็จะออกมาเป็น 590 800 0 0 0 หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน 590 ล้าน8แสน เอามาทีนี้เราก็ค่าพวกนี้แหละครับ หารกันเลย หารกันเลย พอได้ออกมาเนี่ย มันจะได้ ขวดเข้านะครับ นี่ขวดเข้าที่25 โวลต์ในแกน ED 29ที่เราใช้นะ ผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ 60 เวลาซื้อเครื่องผมไปอาจจะอยากพันใหม่เองก็ได้ ก็ไปซื้อแกนมาแล้วก็คำนวณตามผมนะครับ ผมก็ได้เลยนะ อันนี้ผมบอกตามความเป็นจริงเลยนะครับ ผมก็ใช้เหมือนกันนะครับ ถ้าใช้ทั้งโปรแกรมทั้งใช้ทั้งอันนี้ ร่วมกันนะครับ โปรแกรมก็มันอาจจะไม่ตรง แต่ถ้าเราคำนวณแบบนี้มันจะเป๊ะเลย โปรแกรมมันเอาใช้เวลาฉุกเฉินนะครับ 590 หาร 590 หาร 8000 00 แล้วก็ 0 นะผมจะให้ดู เดี๋ยวนะ โอ้ยกดผิดกดผิด เอาไหม2600ก็000 0 0 0 1 2 3 4 5 6 7 8หาร 590 800แล้วก็0 0 8 0ตัวหนึ่งครับ 800แล้วก็000เนี่ยครับเห็นไหมครับ มันจะได้เท่ากับ 4.4 รอบทางเข้าครับ เห็นไหม 4.4 รอบ นะครับ ทางเข้าเดี๋ยวใช้ 4.4 นะ ตามหลักเราอาจจะใช้ 5 ก็ได้แต่ถ้าใช้ 5 นี่เวลาไฟออกมันจะ drop ลงนิดนึง นั่นแหละครับ พอเราได้แล้ว ตัวนี้คือรอบทางเข้านะครับเราได้แล้วนี่ ว่าแกนชนิดนี้ถ้าเราจ่าย 26 ไป เราต้องใช้ 4.4 รอบ มันไม่ถึง 5 ใช่ไหมล่ะ เราปรับไปเป็น 5 ก็ได้ครับเอา 5 รอบไปเลยนี่ จากประสบการณ์ผมนี่ 5 รอบ นะครับทางเข้า พอเรารู้ทางเข้าแล้วใช่ไหมครับเรามาหาทางออกครับทางออกง่ายๆนะครับเนี่ย เราก็เอาอันนี้ นะ เราอยากรู้ว่ามันกี่โวลต์ต่อรอบนะ เราก็ตั้งเลย หา V ต่อรอบ เราก็เอา ไฟ V in ที่เราจ่ายเข้ามาคือ 26 ใช่ไหมล่ะ 26 หารด้วย 5 ครับ นี่ นะ 26 หารด้วย 5 มันจะเท่ากับ 5.2 โวลต์ต่อรอบ 5.2 V ทับรอบ อันนี้จบไปแล้วทาง V in เรารู้แล้ว V ออกไม่ยากครับ หา V ออกทีนี้ เราอยากได้ออกกี่โวลต์นะครับ ตั้งมาเลยสมมติว่าผมต้องการ 380 V เอาตัวนี้แหละครับค่าที่เราคำนวณได้เมื่อกี้เนี่ยตามบรรทัดเลยหารเลยนะครับ นี่กดเลยทีนี้เราจะรู้ว่า จ่ายมา 26 โวลต์จะออกเราต้องพันทางออกเท่าไหร่ กี่รอบนะครับก็เอา สมมติว่าได้ 380 V หาร 5.2 เห็นไหมครับ พันมา 73 โวลต์ไอ้73 รอบครับ นี่เท่ากับ 73 รอบ สรุป ทางออกไอ้ทางเข้านี่ 5รอบ นะ5รอบทางออก อันนี้ in OUT เอา73รอบครับ จ่าย 26V นี่ออกแน่นอน 380 โวลต์ นะครับก็เท่านี้สมมุติว่าอยากให้ออก100 โวลต์ทำยังไง ก็ตั้งไว้เลยนี่ในตรงนี้นะครับนี่ปกติผมพิมพ์380เข้าไปใช่ไหม ก็เอา100เข้าไปหาร 5.2 5.2 ไม่ใช่ หาร5นะครับ หาร หาโวลต์ต่อรอบเอาไม่ใช่เมื่อกี้ผมคำนวณผิดครับ มันต้องเอา ถูกแล้วถูกแล้วนะครับสมมติว่า100หาร 5.2 เนี่ยครับ ก็1019รอบเนี่ยมันจะออก100โวลต์นะครับ ก็มีเท่านี้โอเคสูตรก็ เท่านี้นะครับเนี่ยเอาผมให้มันนิ่งๆนะครับเวลาดูจะได้ดูง่าย เห็นไหมครับ อันนี้คือแกน ED 19นะครับโอเคครับสวัสดีครับ